สามัญประจำบ้าน ตอนฟกช้ำดำเขียว ยาหม่องถ้วยเดียวช่วยได้จริงเหรอ
โทษนะครับสาย11นี่ผ่านป้ายนี้ไหมอะครับ
อ๋อ สาย11อยู่ฝั่งนู้นนะคะ คุณคะ
ครับ
คุณ
ครับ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 ผม
สาย 11อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
มาผิดฝั่งแล้ว
โอเค ขอบคุณครับ
อ๋อ
โอ้ย
คุณคะ คุณคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะไหนๆขอดูหน่อยค่ะ อุ๊ย ช้ำเลยอ่ะ ฉันมียาหม่องค่ะ น่าจะช่วยบรรเทาได้บ้าง แป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอทาให้นะคะ
ได้เลยครับ
จะได้หายค่ะ งั้นขออนุญาตนะคะ
ควักยาหม่องเยอะขนาดนี้แสบตาใช่ไหมคะ ดูสิ จะร้องไห้อยู่แล้ว ยังจ้องตากันไม่เลิกเลย
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
ขอโทษนะคะที่ขัดจังหวะ เพราะเราห้ามทายาหม่องทันทีที่เกิดอาการฟกช้ำค่ะ
อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการถูนวดด้วยยาหม่องจะทำให้เกิดความร้อนค่ะ
ครับ
และเมื่อเกิดความร้อนเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดฝอยบริเวณนั้นเนี่ยขยายตัวขึ้น เลือดก็จะไปคั่ง รอยฟกช้ำก็จะเขียวมากขึ้น ที่สำคัญทำให้บวมมากขึ้นด้วยค่ะ
แล้ววิธีที่ถูกต้องล่ะคะ
วิธีที่ถูกต้องเราประคบด้วยน้ำเย็นค่ะ เราอาจจะไปที่ร้านขายยาซื้อถุงประคบเย็นหรือที่เราเรียกว่าไอซ์แบ็กแต่ถ้าไม่มีจริงๆนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น ค่อยๆประคบบริเวณที่ฟกช้ำ ประคบสักประมาณ 10 นาที แล้วก็พักสัก 20 นาที ทำแบบนี้ 2-3 ครั้ง
ค่ะ
อาการจะดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ การประคบเย็นทำให้อาการปวดลดลงด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้พอจะมีวิธีที่ทำให้รอยฟกช้ำลดลงอีกไหมครับ
มีค่ะ หลังจากที่เราประคบเย็นไป 24 ชั่วโมง คราวนี้เรามาประคบร้อนแล้ว เราใช้น้ำอุ่นนะคะ เอาผ้าชุบน้ำอุ่นแล้วก็ค่อยๆประคบ ใช้เวลา 20 นาที ทำวันละ 2-3 ครั้ง
ค่ะ
เพื่อจะให้เลือดที่คั่งอยู่บริเวณนั้นค่อยๆจางหายไป
โห ง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ทุกปัญหาจะเป็นเรื่องง่าย ถ้ามาดูรายการ
สามัญประจำบ้าน